ชักว่าวล่อนองนะครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ จะชักจริงๆนะครับนี่คือการแถลงข่าวงานว่าวประเพณีและการแสดงว่าวจังหวัดสตูลครับ สนามบินกองทัพอากาศในเดือนกุมภาพันธ์นะครับทุกๆปีนะครับก็จะจัดแข่งขันว่าวที่นี้โดยความกว้างของสนามแห่งนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ลายแต่ว่าเราจะจัดประเพณีว่าวเคประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยลายเท่านั้นเองนะครับงานว่าวประเพณีครั้งแรกนะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ไปเลยครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าครับ
ส่วนของอาการไลฟ์สดวันนี้ไม่หลับนะ เจองานยักษ์แบบทางด้านยักษ์หลับนะครับครับ ไม่เติมเลยนะครับข้ามการเวลาเลยนะครับของท่าน
การแข่งขันในปีนี้นะครับแข่งขันเฉพาะในประเทศไทยนะครับว่าวต่างประเทศทำไมนะครับว่าวที่เห็นนี้จะเป็น แข่งกันทั่วโลกนะครับเพราะว่าวนี้เป็นว่าวลิขสิทธิ์นะครับและเราก็ได้ลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
เชิญบนเวทีด้วยครับ
การแข่งขันว่าวประเพณีจังหวัดสตูลนะครับครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
เชิญเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ
จัดมาทุกที่นะครับก็จะมีวันนานาชาติแต่ว่าปีนี้นะครับจัดเฉพาะในประเทศไทยนะครับด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าท่านก็ทราบดีนะครับ
ข้างล่างข้างล่างครับ ข้างล่างอีกแถวหนึ่งครับ พญาของเราครับด้านหลังเชิญเชิญตรงกลางครับผอครับผออีทครับ
ในงานแถลงข่าวนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ
อบจสตูลขอเชิญชม
เดี๋ยวทีมข่าวสตูลนะครับจะสัมภาษณ์ท่านนายกสำลิดเล็งประสิทธิ์นะครับ
ชมการแสดงว่าวโชว์จากนักแสดงว่าวในประเทศ เสียงดังกังวานว่า
เอ่องานว่าว New Normal ปีนี้นะครับ เราลดกิจกรรม ที่เป็นกิจกรรมที่คนมาร่วมเยอะแยะมากมาย เช่นงานเทศกาลอาหาร งานคอนเสิร์ต งานการแสดงกลางคืนเนี่ยเรางดหมด นะครับ เหลือเฉพาะ การแข่งขันว่าวประเพณี กับ การแสดงว่าวซึ่งเป็นว่าวถึงผมหรือว่าวแฟนซี เพราะฉะนั้นกิจกรรมจะลดเหลือสองกิจกรรมหลัก นะครับ ก็ก็เข้าใจว่า คน อาจจะมาร่วมไม่มากนัก นะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ไม่ได้เล็กกว่าปีที่แล้ว นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ เราจะ มีการจัดงานว่าวเป็นแบบออนไลน์ด้วยนะครับกติกาในการแข่งขันอะไรอย่างไรซึ่ง เออไอโชว์ว่าวปีนี้ไม่ได้ไม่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 มี ไม่มีนะครับ เพราะว่านิทรรศการอะไรพวกนี้เนี่ยไม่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 ได้จัดเพราะเราเข้าใจว่าเอ่อคนที่มาชมงานเนี่ยอาจจะอาจจะไม่มากเท่าไหร่
แต่คนจะ
แต่แต่เราเข้าใจว่าแม่ค้าก็น่าจะไม่เยอะหรอกเพราะคนไม่เยอะแม่ค้าก็ไม่กล้าเข้ามาเข้ามามากหรอก
สรุปแล้ว ยี่ห้ายี่สิบเจ็ดนี่เมคามาค่ายฟรีนะครับนะ
ครับ
โอ้โหครับร้อยร้อยปีนี้ปีเล็กใช่ไหมครับปีใกล้ฟรีองค์ครับแล้วก็ต้องต้องไปสมัครอะไรที่ไหนอะครับ
เออ ไปขึ้นทะเบียนครับ
ไปขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียนที่อบจ
ที่อบจเลยนะครับ
คนที่ขึ้นทะเบียนนั้น เราจะจัดพื้นที่ให้ขายที่เป็นพื้นที่ที่ดีๆนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็เราไม่ได้ห้ามนะครับว่าไม่ให้มาขาย
อ๋อครับครับครับ ครับ อืม
ก็มาขายได้แต่ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ข้างนอกออกไปอะไรประมาณนั้น
อ๋อครับครับ
นะครับแล้วก็ขายฟรีครับไม่เก็บตังค์
ครับโอ้เมกาใกล้ฟรีกับงานนี้ครับ